การเตรียมตัวสอบ IC License ต้องทำอย่างไรบ้างสำหรับการเตรียมตัวสอบ IC License นะคะ อันดับแรกต้องทราบก่อนเลยว่า IC License นั้น
ประกอบไปด้วย IC Plain IC Complex โดย IC Plain จะเป็นใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไป ส่วน IC Complex นะคะ จะแบ่งเป็นทั้ง IC Complex สาม IC Complex สอง IC Complex หนึ่ง จะเป็นลักษณะใบอนุญาตของผู้แนะนำการลงทุนตราสารซับซ้อนตามเลเวลขึ้นไปค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงการเตรียมตัวสอบ IC Plain ก่อน step แรก
ต้องรู้โครงสร้างข้อสอบก่อนนะคะ โครงสร้างข้อสอบเขามีอะไรบ้าง step ที่สองค่ะ เรียน อ่ะ ดูสั้นๆนะ แต่ใช้เวลาเยอะที่สุด step ที่สาม step สุดท้าย ฝึกทำข้อสอบก่อนที่จะลงสนามสอบจริงค่ะ โดยคลิปนี้เราจะมาเน้นกันที่โครงสร้างข้อสอบกันก่อนเลยค่ะว่าตัวเนื้อหา IC เนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เป็นเนื้อหาครอบคลุมเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดการเงิน แบบองค์ความรู้กว้างๆ แต่ยังไม่ลงลึกมาก โดยข้อสอบจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อนะคะ ข้อสอบถูกออกโดยเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเอง ก็จะมีเนื้อหาครอบคลุมการลงทุนในตลาดหุ้น ตราสารหนี้กองทุนรวมแบบนี้เป็นต้น ซึ่งช่วยปูพื้นฐานให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปจึงเป็นที่นิยมมากๆนะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังเริ่มต้นเข้าสู่สายการเงินการลงทุนนั่นเองค่ะ